วันอังคารที่ 8 เมษายน 2025 หัวข้อ ศูนย์กลาง ข้อพระคัมภีร์ มาระโกบทที่ 15 ข้อที่ 22 ถึง 27 กล่าวว่า เขาพาพระองค์มาถึงตำบลหนึ่ง ชื่อกลโกธา แปลว่ากะโหลกศีรษะ แล้วเขาเอาเหล้าองุ่นระคนกับมดยอบให้พระองค์เสวย แต่พระองค์ไม่รับ เขาตรึงพระองค์ที่กางเขน แล้วเขาก็เอาฉลองพระองค์จับฉลากแบ่งปันกัน เพื่อจะรู้ว่าใครจะได้อะไร เมื่อเขาตรึงพระองค์ไว้นั้นเป็นเวลาเช้า3 โมง มีข้อหาที่ลงโทษพระองค์เขียนไว้ว่า กษัตริย์ของพวกยิว เขาเอาโจร2 คนตรึงไว้พร้อมกับพระองค์ ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง พระคัมภีร์นี้ของมาระโกเตือนข้าพเจ้าให้นึกถึงภาพเขียนแท่นบูชา ภาพวาดที่มีรายละเอียดและงดงาม ซึ่งบางครั้งคุณเห็นในคริสตจักรขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือแท่นบูชา ในศูนย์กลางของทุกสิ่ง เรามองเห็นพระเยซูทรงเปลือยกาย ทรงทนทุกข์ ทรงห้อยลงมาจากกางเขน นี่คือกษัตริย์ที่แท้จริงของอิสราเอล ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เสด็จมาเพื่อช่วยประชากรของพระองค์ ด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง ทั้งสองข้างของพระองค์ คือข้าราชบริพารของพระองค์ โจร2 คนซึ่งเป็นมิตรที่เหมาะสมสำหรับพระผู้ช่วยให้รอดของคนบาป ที่พระบาทของพระองค์คือผู้ประหารของพระองค์ที่เพิกเฉยต่อพระผู้ช่วยให้รอดของเขา ในขณะที่เขาเดิมพันเอาฉลองของพระองค์ และในภาพเขียนนี้เราอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีสำนึกเราก็จะคุกเข่าอยู่ เพราะนี่คือพระเยซูผู้ทรงรักเราอย่างมาก จนพระองค์ทรงเต็มใจเลือกที่จะสละชีวิตของพระองค์เพื่อเรา และไม่ทรงสนใจกับความอับอาย ไม่ทรงสนใจกับความเจ็บปวด พระองค์ทรงต้องการให้เราเป็นของพระองค์ และพระองค์จะทรงทำสิ่งใดก็ตามที่จำเป็นเพื่อนำเรากลับบ้านกับพระองค์ เพื่อไปหาพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ พระองค์จะทรงปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความตายด้วยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์จะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วย และจะทรงมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับเราและกับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ เราอธิษฐาน พระเยซูที่รักขอบพระคุณพระองค์ อาเมน